เราไม่ทิ้งกันลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทไม่ผ่านสักที กรุงไทยเฉลยคำตอบถึงบางอ้อ ธนาคารกรุงไทยนะครับตอบคำถามการลงทะเบียนเว็บไซต์ www.raomaithingan.com ขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาท อย่างไรให้ผ่านฉลุยหลังชาวเน็ตหลายคนเริ่มท้อแท้ การลงทะเบียนออนไลน์ผ่าน www.raomaithingan.com เพื่อรับเงิน 5,000 บาทนั้นสำหรับผู้ที่รับผลกระทบจากพิษโควิด -19 อาจทำให้หลายคนเกิดคำถามล้านแปดเลยก็ว่าได้ เนื่องจากผู้ลงทะเบียนบางคนเจอปัญหาที่แตกต่างกันออกไป เช่น SMS แจ้งว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จ ลงทะเบียนใหม่ได้ไหม หรือแก้ไขยกเลิกการลงทะเบียนได้หรือไม่ ซึ่งคำถามทั้งหมดนี้ทางธนาคารกรุงไทยได้สรุปมาตอบผ่านทางแฟนเพจ Facebook ให้ทุกคนเข้าใจแล้ว เชื่อว่าปัญหาที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้น่าจะได้รับคำตอบสุดเคลียร์เลยทีเดียว ถ้าพร้อมแล้วไปไล่เช็คกันเลย คำถามใส่หมายเลขบัญชีผิดจะแก้ไขได้อย่างไร คำตอบกรณีผู้ลงทะเบียนได้รับสิทธิ์จะมี SMS แจ้งผลการลงทะเบียน การโอนเงินไม่สำเร็จ โดยผู้ลงทะเบียนสามารถดำเนินการผูกพร้อมเพย์บัตรประจำตัวประชาชนได้เพื่อรอรับการโอนเงินในรอบถัดไป คำถามถัดมา วิธีการเช็คว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าทำอย่างไร คำตอบ ตรวจสอบได้ 3 อย่างดังนี้ 1. บนหน้าเว็บไซต์ www.raomaithingan.com เมื่อลงทะเบียนสำเร็จจะระบุข้อความ 2 รูปแบบ 1. กรณีระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือขึ้นข้อความว่า ระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งยืนยันผลการได้รับสิทธิ์ตามมาตรการ ทาง SMS และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ 2. กรณีระบุเบอร์โทรศัพท์บ้านขึ้นข้อความ ระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งยืนยันผลทางไปรษณีย์หลังตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้น 2. SMS อีเมล หากระบุไว้เมื่อลงทะเบียน ตอบกลับกรณีการลงทะเบียนข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง กรณีนี้สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ ตรวจสอบแบบที่ 3 คือ โทรไปที่ call center 02 111 1144 กรณีไม่ได้รับอีเมล address อีเมลตอบกลับมาสามารถตรวจสอบสถานะได้หลังจากลงทะเบียนอย่างน้อย 1 วัน คำถามถัดมา กรณีเลือกรหัสไปรษณีย์แล้ว แต่ไม่มีตำบลให้เลือกทำอย่างไร คำตอบ ลงทะเบียนใหม่ได้อีกครั้ง วันที่ 1 เมษายน 63 เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป คำถามถัดมา เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 หรือ 40 ลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบ ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ คำถามถัดมา ถ้าลงทะเบียนไม่สำเร็จ แต่รู้ว่าบันทึกข้อมูลไม่ถูกต้อง แก้ไขหรือยกเลิกการลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบ ผู้ลงทะเบียนที่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ มีเฉพาะกรณีได้รับ SMS แจ้งผลการลงทะเบียนไม่สำเร็จเท่านั้น ซึ่งประชาชนสามารถกลับไปลงทะเบียนใหม่ และระบุข้อมูลให้ถูกต้องได้ ถ้าข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยและเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคุณสมบัติแล้ว จะไม่สามารถกลับไปแก้ไขข้อมูลได้ และไม่สามารถลงทะเบียนซ้ำได้ คำถามถัดมา อาชีพขับรถสาธารณะ และมีใบขับขี่ประเภท 2 ลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบ ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ แต่การพิจารณาเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการ คำถามถัดมา บัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบ ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ แต่การพิจารณาเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการ คำถามถัดมา ถ้าได้รับ SMS แจ้งว่าการลงทะเบียนไม่สำเร็จ เพราะข้อมูลตามบัตร ประชาชนไม่ถูกต้องทำอย่างไร คำตอบ ให้ลงทะเบียนใหม่ได้ ระบุข้อมูลให้ถูกต้อง คำถาม ใช้เบอร์มือถือคนอื่นลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบ ใช้เบอร์มือถือคนใกล้ชิดลงทะเบียนได้ โดย1หมายเลขใช้ลงทะเบียนได้ 5 คน กสทช.แจกเน็ตฟรี 10 จิก ใครได้สิทธิ์บ้าง ลงทะเบียนอย่างไรมาดูกัน ลุยต่อไม่ต้องรอมติคณะรัฐมนตรี กสทช.ควักเงินกองทุน 3,000 ล้านบาท อุดหนุนค่าเน็ตฟรี 10 จิกะไบต์ และอัพสปีดเน็ตบ้าน เป็น 100 เมกะบิต per second หนุน Work Learn from Home คนที่จดทะเบียนแบบบุคคลธรรมดาได้สิทธิ์ 1 สิทธิ์ต่อคน เริ่มกดรับได้ตั้งแต่ 10 เมษายน 2563 ใช้ได้นาน 30 วัน ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในกรณีนี้ ผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่จดทะเบียน ใช้งานในนามของบุคคลธรรมดาเบอร์ใดที่จดทะเบียน ในนามบุคคลนิติบุคคลจะไม่ได้รับสิทธิ์ในนี้ เพราะ มาตรการอุดหนุน ในครั้งนี้เพื่อบรรเทาภาระของประชาชนที่ในช่วงนี้ จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้น ในด้านของการทำงาน เรียนหนังสือซึ่งในส่วนของการเพิ่ม speed ดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ต บ้านเป็น 100 เมกะบิต per second ก็เช่นเดียวกันต้องจดทะเบียนในชื่อบุคคลธรรมดา ไม่ต้องซื้อซิมใหม่ ใช้ซิมเดิมที่เปิดให้บริการอยู่แล้วมาขอรับสิทธิ์ได้เมื่อเปิด กดรับสิทธิ์ตั้งแต่ 10 เมษายนถึง 30 เมษายน ใช้สิทธิ์ได้แค่ 1 คนต่อ 1 เบอร์เน็ตบ้านก็เหมือนกัน คนที่มีบ้านหลายหลังจะจดทะเบียนขอใช้เน็ต บ้านไว้หลายแห่งก็จะได้รับสิทธิ์แค่เบอร์เดียวซึ่งตอนนี้กดรับสิทธิ์ระบบหลังบ้านก็จะเช็คว่า มีการใช้สิทธิ์ไปแล้วหรือยัง ถึงจะส่ง SMS ยืนยันกลับมาให้ และไม่ต้องกลัวนะครับว่าเบอร์ที่ใช้อยู่นั้น ไม่ได้ซื้อแพ็กเกจเน็ตไว้จะได้ ใช้เน็ตฟรีหรือไม่ หรือจะไม่ได้ ทุกคนจะได้รับสิทธิ์ไม่ว่าจะเคยซื้อแพ็กเกจเน็ตมาก่อนหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็น เบอร์แบบเติมเงินหรือรายเดือนก็ได้ เหตุผลที่ต้องให้กดรับสิทธิ์เอง ไม่ได้ให้สิทธิ์อัตโนมัตินั้น เพื่อเป็นการตรวจสอบ ไม่ให้เกิดการได้รับสิทธิ์ซ้ำซ้อนเพราะต้องใช้เงินจากกองทุนเข้าไปช่วยจึงต้องมีความโปร่งใส ไม่ให้เกิดความทุจริตเพราะฉะนั้น เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักต้องตรงกันกับ เบอร์ที่ลงทะเบียนไว้ และสำหรับคนที่จดทะเบียนใช้หลายเบอร์กสทช.ก็ ไม่อาจจะรู้ว่าผู้ใช้ งานต้องการใช้สิทธิ์กับเบอร์ใดนั่นเอง ใครที่สมัครใช้แพ็กเกจแบบเน็ตไม่อั้นอยู่แล้วจะไม่ได้รับสิทธิ์นี้ ถือว่าเติม limited ของแพ็กเกจแล้วเพราะต้องการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆถ้ากสทช.อุดหนุน เงินให้ไป อีกก็จะเป็นการซ้ำซ้อน สำหรับโครงการนี้ มีผู้เข้าข่ายได้รับสิทธิ์ทั้งหมด 30 ล้านเบอร์สำหรับโมบายอินเทอร์เน็ตและ 2 ล้านครัวเรือนสำหรับอัพสปีดเน็ตบ้าน สรุปขั้นตอนการกดใช้สิทธิ์ การลงทะเบียนรับเน็ต 10 จิกนะครับ 1. กดดอกจัน 170 ดอกจัน ตามด้วยหมายเลข บัตรประชาชน กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก 2. โอเปอเรเตอร์จะใช้เวลาในการตรวจสอบสิทธิ์ประมาณ 3-5 นาที หลังจากนั้นจะมี SMS ยืนยัน เพื่อเริ่มใช้งาน ยืนยันแล้วก็จะใช้งานได้ 30 วัน นับจากวันที่ได้รับ SMS ขั้นตอนที่ 3 มีระยะเวลาในการใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 30 เมษายนนี้ 4. ได้รับสิทธิ์ 1 คนต่อ 1 เบอร์ ต่อ 1 โอเปอเรเตอร์ 5. 1 คนใช้ได้ 1 ครั้งเท่านั้น แม้ว่าจะมีหลายซิม หลายเครือข่าย ก็รับสิทธิ์ได้แค่ครั้งเดียว หรือ 1 สิทธิ์ต่อ 1 เลขบัตรประจำตัวประชาชน สำหรับผู้ที่ใช้เน็ตบ้านเป็น ADSL VDSL และ Copper จะปรับเพิ่มความเร็วสูงสุดเท่าที่สามารถทำได้ เพราะไม่สามารถใช้ได้ 100 เมกะบิต per second ทุกบ้าน